สำหรับการเซตค่าแม่พิมพ์ให้มีค่าของสปริงเข้ามาเกี่ยวข้องหรือว่าเรียกว่า Spring Load นะครับก็เราก็สามารถที่จะเซตได้ ด้วยการกำหนดค่าใน Tool Parameter นะครับยกตัวอย่างนะครับ ตัวนี้นะครับคือเราทำการ setup แบบปกติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น 2D ก็ได้ 3D ก็ได้นะครับแต่ตัวนี้ผมทำเป็นแบบ 2D นะครับก็สามารถเซตค่าของ Spring Load ได้นะครับผมอยากให้แม่พิมพ์ตัวที่2นะครับคือตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นไฮไลท์สีส้มอยู่ตรงนี้นะครับมีแรงสปริงเกิดขึ้นก็คือสปริงเนี่ยจะต้านนะครับอยู่ระหว่าง tool 1กับ tool 2นะครับตัวนี้นะครับคืออาจจะไม่ได้ เราอาจจะไม่ได้เห็นเป็นรูป2สปริงหรือว่าสัญลักษณ์สปริงนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันก็จะมีแรงต้านเกิดขึ้น ที่ tool 2นะครับคือต้านการเคลื่อนที่ของ tool 2นะครับหมายความว่าเมื่อเราใช้ tool 1ดันงานลงมานะครับงานก็จะไปดันตัวแม่พิมพ์ตัวที่2นะครับให้ย้อนกลับไปเพื่อขึ้นรูปฉะนั้นก็จะมีสปริงเนี่ยต้านแรงอยู่นะครับมีการต้านแรงเกิดขึ้นนะครับ เมื่อเราเซตค่าปกติแบบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ workpiece นะครับ material ต่างๆในหน้าของ tool นะครับให้เรามาตั้งค่าตรงนี้ฮะ tool 2เห็นไหมครับติ๊กเปิดเลยนะฮะ Spring Load tool นะครับแต่1กับ3เราไม่เปิดนะครับ1กับ3ก็คือ1ก็เป็น50เมกะนิวตันปกติส่วนตัว3ก็เป็น fix OZ ทีนี้เงื่อนไขก็คือเราต้องมาดูตรงนี้ฮะ เราจะต้องเซตสปริงนะครับ ให้อยู่กับแม่พิมพ์ตัวที่2ใช่ไหมครับฉะนั้นแม่พิมพ์ตัวที่2นะครับก็จะต้องมีทิศทางตรงกันข้ามนะครับกับตัวที่อยู่กับที่นะครับ เห็นไหมครับ ก็เป็น fix เหมือนกันแต่เป็น fix แกนลบนะครับเป็นแกนลบนะครับเพราะว่าตัวที่อยู่ข้างล่างมันเป็น fix OZ นะครับ ลบก็คือจริงๆแล้วก็คือมีทิศทางเดียวกับตัวที่1นั่นแหละนะครับ นั่นเองนะครับจากนั้นก็มากำหนดค่าตรงนี้นะครับติ๊กเปิดนะติ๊กเปิดก่อนแล้วก็กำหนดค่าของค่า compression load นะครับของ spring นะครับ initial compression load ที่ 0.1 แล้วก็ค่าของ stiffness นะครับ ก็ผมใส่ 0.1 เท่ากันแล้วกันอันนี้ก็อยู่ที่ว่าใครอยากได้สปริงแข็งขนาดไหนนะครับแล้วก็ไปดู property ของ spring มานะครับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ ถ้าใครอยากจะซิม แล้วอยากจะได้ผลแม่พิมพ์ไปในตัวพร้อมกันเลยเราเปิดตรงนี้ด้วยนะครับมันเป็น option เสริมนิดนึงนะก็คือเรื่องของ couple deformation นะครับติ๊กหมดเลย 1 2 3 คือคำนวณแม่พิมพ์ไปพร้อมๆกันเลยนะครับจะได้เสียเวลาครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าใครบอกยังไม่อยากดูแม่พิมพ์ก็ไม่ต้องติ๊กในส่วนของ couple deformation นะครับ โอเคแล้วก็ทำการกดซิมปกตินะครับซึ่งผลที่ได้มาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะแม่พิมพ์ตัวนี้กดลงมานะครับชิ้นงานนะครับดันขึ้นมาเจอแม่พิมพ์ตัวที่2นะซึ่งมีแรงต้านเกิดขึ้นเห็นไหมครับ จะไม่ได้ดันกลับไปทีเดียวก็คือจะเหมือนมีแรงต้านเกิดขึ้นนะครับลักษณะแบบนี้ นะครับจริงๆแล้วมันสามารถใส่ค่าได้มากกว่าสปริงก็ได้นะครับ อาจจะเป็นพวก load holder อื่นที่มีแรงต้านเกิดขึ้นจากเช่นกระบอกสูบก็ได้นะครับ มีกระบอกสูบเป็นแรงต้านอยู่นะครับ เมื่อแรงเกินกว่ากระบอกสูบที่จะต้านได้ก็ยุบลงหรือว่าเคลื่อนที่ขึ้นอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะครับ โอเคนะครับก็ตัวอย่างนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันคือไม่อาจจะไม่ได้ซิมให้ดูตั้งแต่แรกเพียงแต่ว่ามันก็จะเหมือนกับขั้นตอนที่เป็น 3D นะเพียงแต่ว่าเราเพิ่มของ Spring Load เข้าไปแค่นั้นเอง นะครับ ก็โอเคครับผมลองทำเล่นดูนะครับ